พยายามสร้างตัวตนพยายามทำคลิปแต่ทำไมยังไม่มีลูกค้าสักทีคลิปนี้มีคำตอบครับสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือการให้เขาเนี่ยรู้จักตัวตนของคุณซะก่อนนะครับ รู้จักตัวตนของคุณและคำว่ารู้จักตัวตนเนี่ยไม่ใช่เพียงว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไปให้เทคนิคสร้างตัวตนเขาได้คุณไปให้เทคนิคหรือข้อมูลต่างๆเขาได้ไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับเขาต้องรู้จักตัวตนข้างในของคุณจริงๆต้องรู้ไปถึง character คุณต้องรู้ไปถึง passion ของคุณครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการรู้จักอย่างแท้จริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำให้เขารู้จักตัวตนคุณอย่างแท้จริงเขาก็จะติดแงกครับกับคำว่าข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาไปเห็นข้อมูลจาก A B C หรือจากใครก็แล้วแต่เขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนใจไปได้ครับนั่นหมายความว่าลูกค้าในออนไลน์เนี่ยสามารถเปลี่ยนใจได้ทุกวันและทุกเวลาครับเพราะฉะนั้นให้เขารู้จักเนี่ยตัวตนของคุณจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือบ่มเพาะนะครับ เวลาที่คุณบ่มเพาะเนี่ยเหมือนกับว่าคุณกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในช่องทางของคุณเช่นคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับการบ่มเพาะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำสิ่งนั้นทุกวันก็ได้นะครับเช่นบางคนเนี่ยต้องไลฟ์เช้าเที่ยงเย็นนะต้องแบบไลฟ์ตลอดเวลาไม่จำเป็นก็ได้นะครับคลิปเนี่ยต้องลงแบบสัก5คลิปต่อวันก็ไม่จำเป็นครับ ถามจริงครับถ้าเกิดว่าคุณลงคลิปเยอะนะครับแต่คลิปคุณมันไม่มีคุณภาพถ้าคุณไลฟ์สดเยอะเช้าเที่ยงเย็นแต่ว่าไลฟ์สดคุณมันไม่ค่อยมีคุณภาพครับอย่าทำงานหนักจนเกินไปแต่ทำงานอย่างมีระบบกับตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางระบบว่าการบ่มเพาะลูกค้าเนี่ยคุณค่อยๆเอาเมล็ดพันธุ์หว่านไว้ใช่ไหมครับเอาเมล็ดพันธุ์หว่านไว้แล้วคุณค่อยๆรดน้ำให้ใบมันเกิดขึ้นให้ใบมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณเติมอะไรไปให้ลูกค้าคุณได้เติบโตไปพร้อมกับตัวคุณนั่นแหละครับการบ่มเพาะที่แท้จริงค่อยๆนวดลูกค้าครับค่อยๆให้ลูกค้าเนี่ยเขาได้เสพเราทีละนิดทีละนิดครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็สร้างความเชื่อใจ นะเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับรีวิวขั้นตอนการผลิตรีวิวโรงงานรีวิวสต็อกแน่นๆรีวิวการ train ทีมหรือว่าเป็นสลิปโอนเงินไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นกับคุณนะครับเพราะจุดนี้เองเนี่ยจากที่รู้จักนะครับมาที่บ่มมาที่เชื่อนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือทำให้เขาเนี่ยเกิดการกระตุ้นขึ้นมาได้นะครับตราบใดก็ตามนะครับที่คุณเนี่ยไม่ได้สร้างการกระตุ้นแต่ไม่ใช่การกระตุ้นครั้งเดียวนะครับคุณต้องกระตุ้นด้วยการบ่มตัวนี้เป็นระยะคนส่วนมากเนี่ยอยากจะขายทันทีโดยที่ไม่มีการบ่มลูกค้าเลยแต่ส่วนใหญ่นะครับคนที่เขาขายดีคือเขาบ่มเพาะลูกค้ามาระดับหนึ่งละลูกค้ามีความเชื่อระดับหนึ่งลูกค้าถูกกระตุ้นระดับหนึ่งจนวันหนึ่งคุณสร้างโปรโมชั่นที่เหมาะสมเขาก็ตัดสินใจได้ดีมากขึ้นครับใคร get มากขึ้นกับการตลาดแบบนี้นะครับพิมพ์เลยครับว่า get โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ